ต้อนรับกลับสู่ช่วง3ของรายการตีฆ้องร้องข่าวในวันที่เป็นชุดไทยแบบนี้กับเราสองคน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบbaby wood นะครับผมเป็นลูกไม้อยู่
เออ
อันนี้ไม่ได้เป็นสาระแล้ว
เออเออเออ
มุกล้วนๆไม่ขำผ่านไป
เออ
สรุปว่าขำไหม
อันนี้คืออะไรขำ <laughs> ขำ
ขำไหมดีดีแล้วถ้าไม่ขำก็ได้ผ่านไป
โอเคขำขำ
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็นแบบไหนเป็นแบบไหน
อันนี้เป็นแบบชุด ออกพื้นที่
เออ
ตามตำบลอะไรอย่างเงี้ย
คือ ท่านอ
ท่านอชื่อเต็มคืออบช.
เออ เออย่อมาจาก
องค์การบริหารส่วนตำบล
เออ
ปกติเลยคือคิดมุกไม่ทันประเด็นด้วย
เออ เออเออโอเค
แต่รู้สึกว่าใส่แล้วจะแบบมีรู้สึกความรู้สึกมี
อ่ะ
power กันไม่รู้
มีอำนาจ
มีอำนาจ
เห็นแล้วแบบทุกคนอยากจะกราบไหว้
เพราะว่าแก
เออแล้วก็เอาผ้าสีสีเจ็ดสีมาพัน
รักพี่เป้าน้อยๆแต่รักพี่เป้านานๆด้วยนะครับถ้าพันใหม่นี่ใช่เลย
เออเออ ค่ะ เออใช่เลยต้องมีหนวดนิดนึงเอ้ยมีเครานิดนึง
ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
เออ
เสียงใครสรุป
เสียงพี่
อ๋อโอเคครับ
<laughs> เพราะถ้าเป็นเสียงพี่
ผมเคารพผมรักนะ
ถ้าเป็นเสียงพี่เป้าพี่ก็ไปเหมือนกันใช่แล้วก็
ผมก็จะเคารพแล้วก็สวัสดี นะครับ
วิ่ง
ไม่วิ่งเพราะวิ่งก็ไม่ทันอยู่ดีอ้วนแล้วนะครับ
เออเออ ใช่ เออค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวของพี่ฮีโร่กันบ้างในกทมช่วยด้วยช่วงที่
ค่ะ เออ ใช่ค่ะนะคะ
3นะครับไปเริ่มกันที่ฮีโร่ของดับเพลิงลาดพร้าวกันนะครับระงับเหตุเพลิงไหม้เป็นงานสายตรงเลยเป็นอย่างไรชมภาพชมข่าวนี้กันเลยครับ มีเพลิงไหม้มีภัยมีเรา 199นะครับ
ค่ะ อ่า
เป็นภารกิจหลักพี่ฮีโร่นะครับเหตุเพลิงไหม้นะครับเหตุเกิดจากความเหงา
อืม เออ
ไม่ใช่อันนี้
หรอเพราะเหงาไฟไหม้เลยเหรอ
ไม่เกี่ยวอันนี้เหตุเกิดที่อาคารที่ชื่อว่า OKD พร้อม
อ๋อ เออ
Place นะครับผม
อ่า
เลขที่372รัชดาภิเษก36แยก
ค่ะ
9-11 นะครับ
อืม
จันเกษมจตุจักรนะครับ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูง7ชั้นต้นเพลิงเกิดที่ชั้น3บริเวณระเบียงห้องเลขที่303เพลิงลุกไหม้คอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศลุกลามโซฟาพื้นที่เพลิงเสียหายโดยประมาณ2ตารางเมตร
อืมอืม ค่ะ โอ้โห
ประชาชนนั้นใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่คอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศนะครับต้องบอกว่าเน้นย้ำเลยนะครับทุกที่ทุกที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นมีสิทธิ์จะลัดวงจรได้ทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นแอร์ถ้าเปิดเป็นระยะเวลานานอาจจะมีการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
overheat overload แล้วฟิบฟับ
อ่ะ
ลัดวงจรได้
นั่นน่ะสิ
แอร์พัดลมโคมไฟทุกอย่างนะครับปลั๊ก3ตา4ตา5ตาอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ เออ
ลัดได้หมดนะครับผม
ใช่ค่ะอะไรที่ใช้ทุกวันอะไรแบบนี้นะคะแอร์เกาแอร์กี
แอร์กีนี่ก็ต้อง
ช็อตไหม
รักกันต่อไป
เออเออ
แอร์ไก่ก็เหมือนกัน
เออ
นะครับอยู่ที่ความเข้าใจ
ถูกต้อง
คนเราจะเป็นแฟนกันรักไม่พอต้องรักและเข้าใจ
เออ ถูกต้อง
ให้เกียรติด้วยนะครับผม
ไม่งั้นช็อตแน่เออช็อตเลย
ช็อตเลย ลัดทางลัดดีถ้าลัดวงจรไม่ดี
เออ ถูกต้องเหมือนวันนั้นอะเรามีคำคมว่าอะไรนะลืมอะที่เราแบบกรีดการ์ดกันอะที่
เรื่องไฟใช่ไหม
เออที่บอกอะไรนะลัดวงจรจะลุกลามแล้วก็ แต่ถ้าจะ มอดไหม้
จำไม่ได้
คือไฟอารมณ์จำได้แค่นี้แหละพอเถอะ
ไฟฟ้าลัดวงจรทำให้วอดวายถ้าอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไป
เออ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรามีคำคมทุกวันในวันนี้ครับเพราะว่าเวลาไม่ทันแล้วนะครับผม
มี เวลาไม่ทันจริงๆมาต่อกันที่สถานีดับเพลิงหัวหมากนะคะไปช่วยประชาชนจับหนูเอาสิ
หนูอะไรอ่ะหนูหนู
หนูหนูหนู
ไม่ใช่
<laughs> จริงๆเรื่องนี้
อันนี้หนูมิกกี้เมาส์นะครับผม
คือจริงๆวันนี้
โอ้หน้าตาแบบ
เราจะ เฮ้ยมันอะไรอะ
เฮ้ยถ่ายไหมวะ จะเดินเล่นหน่อย
<laughs> โอ้ยน่ารักอะ
เฮ้ย
อย่าไปจับเลยอะเอามาเลี้ยงดีไหมอะ
บีบตาย ฮะ
น่ารักมากเลยอะ
นี่มันหนูบ้านแล้วพี่
<laughs> มันหน้าตาน่ารักมากนี่เลยนะคะเป็นพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงหัวหมากนะคะน้องหนูความยาว15เซนอาจจะรวมหางด้วยไง
น้องหนู
นะคะออกมาจากชักโครกห้องน้ำนะคะเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งแถวแถวถนนรามคำแหงนะคะที่
กำแหงครับพี่
รามคำแหงขอไปเขตสะพานสูงนี่แหละไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่พี่ฮีโร่รับจัดการให้หมดคือไม่ได้เอาไปปิ้งนะคือจับมาแล้วเอาไปปล่อยในที่ปลอดภัย
แหม ไปปล่อยรวมกับงูที่จะไปปล่อยด้วยกัน
ไม่ใช่เอาไปปล่อยแยกกันแยกกันเดี๋ยวงูจะกลายเป็นอาหารของหนูถ้าปล่อยรวมกัน
พี่ฮีโร่จับงูเป็นหลัก ใช่เหรอ สักพักหนูที่นี่ที่ไหนอ่ะสวัสดีงูเงียบ
เออ เออ โอ้ไม่เอาไม่เอานะคะเอาเป็นว่าถ้าเจอ
ตายเรียบ ไม่เอามีพูด
ปัญหาอะไรอย่างนี้เรียก199จริงๆตอนนี้เรื่องเนี้ยตอนแรกจะแซวอีกคนแต่ว่าโดนคำสั่งว่าห้ามแซวเขาวันนี้เขาขอ1วัน
วันนี้ขอ1วันนะครับลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เออ เออ
น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
ฮู้ ค่ะ
มากับแมวหนูกับแมวก็ได้เหมือนกัน
อืม ใช่แล้ว
จากหนูเราไปกันที่ข่าวแมวเหมียวกันบ้างแล้วกันนะครับพี่ๆสถานีดับเพลิงภูเขาทองช่วยแมวติดบนกันศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงภูเขาทองนะครับช่วยเหลือแมวติดบนกันศาสตร์ตามที่มีการร้องเรียนร้องขอจากประชาชนนะครับสายด่วน199ที่บ้านเลขที่201นะครับซอยรามบุตรี
อืม อืมแถวนี้เอง
แขวงตลาดยอดเขตพระนครนะครับ
ค่ะ
คือไปติดแล้วลงไม่ได้ไงคือขึ้นไปได้แต่ลงไม่ได้
โอ้ คือไปช่วยพี่ฮีโร่จับหนูแล้วลงมาไม่ได้ฮะอ๋อไม่ใช่เออเออเออ
ช่วยจับแมว หนูนี่คือจับที่บ้านรามคำแหงอันนี้มาเขตพระนครไปจับแมว
เออ เออคนละที่กัน
จับได้ปั๊บก็จะไปปล่อยรวมกับหนูเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เออ <laughs> ไม่อันนี้ช่วยมาแล้วเลี้ยงต่อได้นะน้องแมว
วันนี้เรามีการช่วยสัตว์แบบจัตุรมิตรเลย
ใช่
4 ประเภท
เยอะมากค่ะใช่แล้วนะคะ
อ่ะหนูไปแล้วแมวไปแล้วต่อเลยครับพี่
อันนี้เป็นสัตว์ที่น่ารักนิดนึงนะคะน่ารักน่าลูบหัวเล่นแล้วก็ให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ
ใช่เหรอ ลูกปั๊บนี่งับเลยนะ
เป็น baby crocodile นะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะคะ
ตัวเฮ้ครับผม
น้องเงินน้องทองเฮ้ยนะคะพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงยานาวาก็ไปช่วยเหลือประชาชนตีฆ้องเข้ามานะคะตีฆ้องรัวๆบอกมาช่วย
ตีค้องไม่ตีหัวนะ
มาช่วยหน่อย
ถ้าถอยรถนะเหยียบเลยนะเนี่ย
น้องเงินน้องทองเข้าบ้านนั่นน่ะดิไม่ไปนอนตรงนั้นนะคะ
อุ่นมั้งพี่
ขดตัวเลยนะคะพี่ฮีโร่ก็ใช้ไม้เซลฟี่ส่วนตัวนะคะช่วยเหลือน้องออกมาได้
เหมือนไม้กอล์ฟหลุมแบบหลุม18พา2ไงไม่พา3เงี้ย
ยาวมากจริงๆคือน้องความยาว 1.2 เมตร
อันนั้นแปะทำอะไรแปะถ่ายรูปอะแ
แปะเซลฟี่
ปะไม่กลัวมันกัดขาแปะเลยเหรอ
ให้โชคให้ลาภไงแล้วแปะเอาไปขยายอีกทีว่ามันมี
เลขไหมตรงหลังคา
ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
อันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้23 แล้วพี่ปลายเดือนนะครับ
ปลายเดือน นะคะ อาจจะถ่ายทะเบียนรถมาให้ด้วย
อันเนี้ย 2398 นะเอาไปเล่นกันเองแล้วกันนะ
นะคะเชื่อว่าน่าจะมี ก็หนุกๆนะคะเหตุเกิดแถวแถวถนนเจริญกรุงแขวงวัดพระยาไกรเขตบางคอแหลมนะคะตอนนี้ก็จับน้องได้โดยละมุนละม่อมเรียบร้อยแล้วปลอดภัยดีค่ะ
คนจับนี่คือชื่อละมุนกับละม่อมเหรอครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
พี่ละมุนกับละม่อมโอ้โหชื่อเข้ากับธีมเราวันนี้เลยนะ
เป็น สำนวนพี่ละมุนละม่อมจับได้แล้วก็จะหนีไปตามพี่ระเบียบ
ใช่นะคะ
นะครับผม
แล้วก็ต้องดูแลดีๆอย่าไปละเมิดน้องเขานะคะ
ใช่ นะครับผมอ่ะนี่เป็นข่าวจับตัวเงินตัวทองครับต่อกันเลยคราวนี้เป็นการปล่อยงือ
ค่ะ เฮ้ยหน้าเหมือนเนมากเลยคนเมื่อกี้ที่ถือถุงขาวอะซ้ายสุดเนทีมงานเรา
หน้าเหมือน
เนไปช่วยเขาเนคือพี่ฮีโร่
เนคือเป็น co-producer ของเราหน้าเหมือนมากเลยนะครับเป็นการปล่อยงูคืนสู่ธรรมชาตินะครับพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงดาวคะนองนำงูเหลือม12ตัวงูเขียวหางไหม้1ตัวครับที่จับจากบ้านเรือนประชาชนนั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่งมอบให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถนนพหลโยธินครับแขวงลาดยาวเขตจตุจักร
ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ
เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ค่ะ
หนูที่จับได้แมวที่ช่วยมาหาตัวเงินตัวทองครับปล่อยลงกันเลยแล้วกัน
คนละพื้นที่กัน
ตายพอดี
นะคะไม่งั้นที่ช่วยมานี่เสียเปล่าเลยทีเดียวนะคะเขาก็แยกบ้านให้กันอยู่ไม่ตีกันอ่ะทีนี้มาดูสรุปของวันที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมว่าพี่ๆฮีโร่เนี่ยเขาทำภารกิจอะไรกันมาบ้างไปเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนเลยจนถึง
ครับ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
เป็นไฟฟ้าหาไฟฟ้าลัดวงจรนะคะมีภัยมีเราพี่ฮีโร่เข้าไปเคลียร์เพลิงไหม้ยานพาหนะ1รายไฟฟ้าลัดวงจร4รายเมื่อกี้รายงานไปแล้วเพลิงไหม้หญ้าและขยะ1รายนะคะจับสัตว์เลื้อยคลาน122รายอันนี้วันเดียวนะ22ตุลาคมกำจัดรังต่อแตนผึ้ง11รายช่วยเหลือสัตว์ไป5รายที่รายงานไปนะคะแล้วนั้นก็จะมีอื่นๆต้นไม้ล้ม1ลืมกุญแจในรถ1แล้วก็หวั่นใจชำรุดหลังคาบ้าน
วันใจชำรุดมนุษย์ค้างข่าววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนเพลงนี้พี่โต้ชีริกอ้าว
ถูกต้อง ติ๊กชีโร่
อ้าว
ขอเพลงนี้แฮ่แฮ่
อาฮะ อาฮะ อาฮะ
เฮ้ย สุด
พอเถอะพี่ผมเหนื่อย
สุดสุดมาก
ช่วงนี้ไปดูสกู๊ปแล้วกันไปดูสกู๊ปเป็นสกู๊ปสกิดข่าวจะเป็นอย่างไรชมกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไปเถอะเหนื่อยแล้วเนี่ย
ช่วงสกิดข่าวเมโทรโซซ i ตี้ ทักทายคุณพีคุณลูกน้ำและชาวกรุงเทพมหานคร ในสกิดข่าวเมโทรโซไซตี้สุขสนุกสุดสัปดาห์ นี่คือทัศนียภาพอันงดงามของกรุงเทพมหานคร มาดูกันนะครับว่าเหล่าดาราคนดังอยู่ในเขตไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
ผมอยู่เขตทวีวัฒนาครับ
เป็นยังไงมีฝากอะไรไปถึงเขตทวีวัฒนาหน่อยไหม
ทวีวัฒนาผมว่าทุกอย่างดีหมดแล้วนะก็ปรับปรุงนิดเดียวคือ ทางหน้าหมู่บ้านของผมเนี่ย ไฟบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะครับแล้วบางครั้งรถขยะกว่าจะมาทีเป็นเดือนนะครับอยากจะให้มาสักอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับเพราะขยะจะเยอะมากครับ ทุกอย่างดีหมดแล้วครับโอเคแต่เรื่องที่ขยะกับเรื่องไฟครับผม
สวัสดีครับผมสแตมนะครับสวัสดี MetroTV ครับโทรทัศน์มหานครครับ
ครับแตมครับตอนนี้อยู่เขตไหนครับอัปเดตนิดนึง
ตอนนี้อาศัยอยู่ในเขตวัฒนา อยู่เขตเอกมัยครับ
กลางเมืองเลยเป็นยังไงบ้างการเดินทางอะไรยังไงทุกวันนี้
จริงก็มีรถไฟฟ้า แล้วก็มีรถใต้ดินที่เราลิงก์ไปได้แล้วก็ มีแท็กซี่วิ่งอยู่มีมอเตอร์ไซค์ก็มีหลายทางครับผม
สวัสดีครับ MetroTV ครับผมบอสต้นนท์วงบุญครับ
เกรซกรกนกพรค่ะ
อยู่เขต อยู่หลายเขตเลยอยู่ดอนเมืองครับ
เป็นยังไงบ้างเขตนี้เราจะมีอะไรแนะนำหรือว่าโอเคละหรือว่าอยากจะฝากอะไรไปถึงการ ปรับปรุง
ก็บางทีฝนตกหนักๆก็อาจจะมีน้ำหน่อยนะฮะยังไงก็ขอให้รีดน้ำให้หน่อย <laughs> ซิ่งไม่ได้
แล้วคุณน้องอยู่เขตไหนครับ
บางนาค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยท่วมค่ะปกติ
ลาติดหรืออยากจะปรับปรุงอะไรไหมฝากไปถึงเขตบางนาหน่อย
ก็
ติด
ไม่ค่อยติดแล้วคะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นใช่ตอนเย็นก็ติดนิดหน่อยไม่ค่อยมีอะไรก็เคลียร์ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเมเปิลพัชชุดาพันพิพัฒน์ค่ะ MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะอยู่เขตประเวศค่ะอยู่ที่นี่มาประมาณ5ปีแล้วรู้สึกว่าโอเคมากเลยแบบบรรยากาศทุกอย่างแถวนั้นโอเคเลยค่ะ
และส่วนวันหยุดพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มาดูกันนะครับว่าเหล่าดาราคนดังเขาชอบไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้าง
แต่ถ้าอยู่ในกทมผมก็จะไปตามวัดศรีมหาธาตุวัดพระธาตุต่างๆมากมายเลยครับผมไปตามวัดครับ
ก็ไปสวนหลวงร.9ฮะเพราะเป็นคนชอบธรรมชาติชอบไปกินข้าวไปนั่งเล่นอยู่กับธรรมชาติดีกว่าอยู่ในถนนอยู่กับรถอยู่กับควันเนี่ย
ค่ะไปสวนหลวงร.9เหมือนกันเพราะว่าใกล้บ้านชอบไปวิ่งตอนเย็นๆนะคะ
แต่ไม่ได้ไปด้วยกันนะ
ก็ถ้าใกล้ที่สุดแถวๆนั้นก็จะเป็น เดอะไนน์ค่ะก็แถวเดอะไนน์ประเวศนี้ก็จะอยู่แถวประมาณพัฒนาการใช่ไหมคะใกล้ๆสุดก็จะเป็นเดอะไนน์ค่ะแต่ว่าที่ที่มันไปบ่อยที่สุดคือแม็กแวรูวัฒนาการ <laughs> ค่ะก็คือแบบใกล้บ้านมากค่ะ
จริงๆชอบไปจตุจักรก็ชอบมาตั้งแต่เด็กครับก็รู้สึกว่าไปแล้วมันสดชื่นคือผมชอบที่เปิดๆอ่ะคือใน เดินห้างแล้วก็จะรู้สึก ว่ามันแออัดไปนิดนึงอะไรครับก็ชอบที่เปิดๆถึงมันจะร้อนไปสักหน่อยในบางวัน จริงๆนะ ผมไปบ่อยสุดเลยคือฟู้ดแลนด์เอกมัย <laughs> เพราะว่าเลิกดึกแล้วมันจะเปิดอยู่นะครับก็อาจจะเจอกันแต่ว่าถ้าเอาร้านที่ชอบไปถ้ามีเวลานี่ก็ ผมชอบกินมนมสดมากแล้วไปแต่ละครั้งก็ต้องแบบเบียดเสียดเพราะว่าคนเยอะตลอดเวลานะครับคือย่านพระนครเป็นย่านที่ผมชอบที่สุดเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีที่จอดรถ เวลาไปก็จะต้องไปแท็กซี่ใช่ไหมครับก็มันก็เลยได้ไปนานๆครั้งครับผม
และนี่คือสกิดข่าวเมโทรโซไซตี้ขอ2
กีการ์ดอ่ะ
นาทีได้ไหมมันคันปากมากเลยอ่ะ
เออโอ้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 ยังไงยังไง
ประเด็นเดี๋ยวก่อนตอนแรกก่อนอภิวัฒน์และถาวรสุขครับพี่แตม
เออเออ
บ้านพี่เนี่ยอยู่นนทบุรี
อ่าอ่า
คอนโดเอกมัย
อ๋อก็เลยอยู่เขตวัฒนา
จะมามนก็บอกโทรมาหาน้องก็ได้เดี๋ยวน้องซื้อมนให้
เออ เออเออ เออเดี๋ยวเราหาที่จอดรถให้คือเราเอากลวยมาวางตั้งให้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่เทศกิจมาเคลียร์กับเราทีเออเรายอมเรายอม
ผมเคยทำงานกับพี่แตมมาก่อน เอาคนมาวาง เสียค่าปรับเองด้วย บอกสิเดี๋ยวซื้อไปให้ที่นนทบุรีก็ได้
อ๋อเคยทำงานกับพี่แตม
เคยทำงานพี่แตมอยู่ประมาณปีกว่า
เออเออ เป็นช่างแต่งหน้าให้พี่แตมเออ
ไม่ใช่ค่ะแหมตอนนั้นอยู่วิทยุกับพี่แตมพี่แตมเป็นดีเจ
เออ อ๋อเออ น่ารักเนาะ
ส่วนคุณเมเปิลผมจะไปเดินแม็กไว้รูปพัฒนาการทุกวัน
เออ จี๊ดเลยไหมจี๊ดเลยนะ
มันใช่เลยอะ
เออ
ทำไมทีมงานเนี่ยทำไมไปแล้วไม่บอกงานนี้ล่ะ
ไม่ส่งไปเออเดี๋ยวพี่ภาคสนามให้เลยอันนี้
เดี๋ยวไปถือไม้ให้เลยส่วนคู่ระหว่างโตนวลนี่ยังไงคือคบกันอยู่ไหม
เออเจอกัน เออเออ กิ๊กไหม
หรือกิ๊กกันหรือว่าดูใจกันอยู่
เออหรือเราไป เต้าข่าวให้น้องเขาเราไปชงไหม
คือโตนนท์เนี่ยเป็นพระเอกที่หล่อมากคนหนึ่งของช่อง7เลย
ชงกาแฟ เออ เออเออ
ไอ้ยังไงคือจะคบกันหรือยังไง
เฮ้ยแต่เขาดูเคมีเข้ากันนะ
ดูเข้ากันดูอะไรนะบางนากับดอนเมืองมันไกลกันนะแต่มัน
เออ เออ
วิ่งวงแหวนได้นะ
ไม่แล้วมีแบบมีแซวกันน่ะเอ้ยไม่ได้ไปนั่นนะเออเออยังไง
เราเปิดรายการบันเทิงเถอะพี่มันคันปากมากส่วนพี่บินก็เรียกว่ามีหลักการทุกอย่างเลย
โอ้โอ้ดีดีดี ใช่ใช่ใช่
น่าจะถือนะครับผม
ช่วยเหลือประชาชน
อ่ะเมาแค่นี้พอคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อเรื่องแต่ละเขตเป็นกิจกรรมดีๆนะครับผมตอนนี้เบรกกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ สักครู่ค่ะ
เรื่องบันเทิงแล้วอยากเมามาก